ค่ำคืนนั้น ฟ้าสลัวดังถูกปกคลุมด้วยม่านควันหนาทึบ กองร้อยลาดตระเวนได้รับคำสั่งให้เคลื่อนกำลังเข้าสู่แนวป่าชายแดนกัมพูชา หลังข่าวกรองแจ้งว่ามีกลุ่มคนร้ายลักลอบขนของเถื่อนผ่านเส้นทางนี้ ผู้กองหนุ่ม ชื่อร้อยโทภาคินนำกำลังพลเกือบ 50 ชีวิต มุ่งหน้าเข้าไปในความมืด เสียงจักจั่นร้องระงมแทนเสียงผู้คน ความเงียบสงัดของป่าใหญ่ กลับแฝงความอึดอัดราวกับมีใครซ่อนตัวคอยมอง ทหารบางนายเริ่มกระซิบกันเบาๆถึงข่าวลือที่เคยได้ยินจากชาวบ้านว่า บริเวณนี้คือ ดงผีทหารเขมร สถานที่ที่ผู้คนเคยเห็นเงาดำในชุดทหารเก่าเดินวนเวียน เสียงรองเท้าทหารเดินขบวนในยามดึก และบางครั้งเสียงร้องโหยหวนของผู้ถูกสังหารก็ยังดังมาจากป่าลึก อย่าคิดมาก ร้อยโทภาคินเอ่ยเสียงหนักแน่น เรามาที่นี่ด้วยหน้าที่ พวกนายจำไว้ ป่าแห่งนี้ก็เป็นเพียงป่า แต่คำพูดนั้นกลับไม่ได้ทำให้ความกลัวในใจทหารหนุ่มหายไปแม้แต่น้อย เมื่อเข้าสู่เขตป่าลึกมากขึ้น ความผิดปกติก็ปรากฏขึ้น เส้นทางที่ควรจะตรง กลับวกวนเหมือนเดินเป็นวงกลม ทั้งที่เข็มทิศยังชี้ทิศเดิม กลิ่นเหม็นคาวเลือดโชยมาเป็นระยะระยะ โดยไม่มีร่องรอยสัตว์ตาย เสียงก้าวเท้าของพวกเขาถูกกลบด้วยเสียงกลองรบโบราณดังแว่วๆมาจากเบื้องลึก ทั้งกองร้อยหยุดนิ่ง ทุกคนหันมองหน้ากันด้วยความหวาดผวา ทันใดนั้น เสียงปืนโบราณดังสนั่นจากเงามืด กระสุนเจาะทะลุร่างทหารนายหนึ่งด้านหน้า เลือดสาดกระเซ็น เขาล้มทั้งที่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง ระวัง ศัตรูโจมตี ภาคินตะโกน แต่สิ่งที่โผล่ออกว่าจากเงาไม้ ไม่ใช่คน ร่างทหารเขมรในชุดเก่าเปื้อนเลือด ใบหน้าฉีกขาด ดวงตาขาวโพลน เต็มไปด้วยความอาฆาต พวกมันถือปืนสนิมเครอะขระ และมีดพระเปื้อนคราบเลือดเก่า แหกปากร้องเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เสียงนั้นแทรกซึมเข้าไปในโสตประสาททำให้ทหารหลายคนคลุ้มคลั่ง ยิงปืนใส่เงามืดจนกระสุนพร่างพรูไปทั่ว
แต่ไม่ว่ากระสุนจะทะลุร่างพวกมันกี่นัด วิญญาณเหล่านั้นกลับยังยืนหยัด เดินรุกเข้ามาใกล้ เสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังก้องราวกับผูกไว้ที่ข้อเท้า พวกมันกระโจนเข้าใส่ทีละนาย กรีดคอ ฉีกท้อง เลือดเนื้อสาดกระจายเต็มป่ามืด เสียงกรีดร้องของเพื่อนร่วมรบ ดังแข่งกับเสียงปืนจนสั่นสะท้านหัวใจ ถอย ทุกคนถอย ภาคินสั่ง แต่แถวทหารแตกกระเจิงเหมือนฝูงสัตว์ถูกต้อน เสียงเพื่อนร้องเรียกกันขาดหายไปทีละคนคน เหลือเพียงเสียงคร่ำครวญและเสียงหัวเราะหยันของเหล่าวิญญาณเขมร เมื่อฟ้าเริ่มสว่าง ทั้งกองร้อยก็แทบไม่เหลือใคร ร่างเพื่อนทหารนอนกองเกลื่อน บางศพถูกแขวนคอระหว่างต้นไม้ บางร่างถูกลากหายเข้าไปในเงามืด ทิ้งไว้เพียงคราบเลือดเป็นทางยาว ผู้ที่ยังเหลือมีเพียงร้อยโทภาคิน ที่คลานออกจากป่ามาได้ทั้งตัวสั่นสะท้าน ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบเลือดเพื่อน เสียงคร่ำครวญยังตามหลอกหลอนในโสตประสาท เขารอดชีวิตเพียงคนเดียว แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยเงามืดที่ไม่อาจอธิบายได้ และนับจากวันนั้น ชาวบ้านชายแดนก็เริ่มสังเกตว่า มีทหารหนุ่มนายหนึ่งที่รอดกลับมา แต่ไม่เคยเป็นคนเดิมอีกเลย ร้อยโทภาคินวิ่งหนีสุดกำลัง ท่ามกลางความมืดสลัว และเสียงคร่ำครวญของเพื่อนร่วมรบที่ดับสิ้นไปทีละคน ความเหนื่อยล้าและความกลัว บีบหัวใจจนแทบหยุดเต้น เสียงฝีเท้าหนักๆตามหลังมา พร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวน เหมือนเสียงจากนรก เขาหันกลับไปมอง และเห็นร่างทหารเขมรผีดิบ หลายสิบกำลังไล่ต้อนเข้ามา ดวงตาขาวโพลน และสีหน้าอาฆาตเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ปืนในมือภาคินหมดกระสุนแล้ว เหลือเพียงมีดปลายแหลมที่เหน็บข้างเอว แต่ในวินาทีนั้น เขารู้ดีว่า ไม่ว่าอาวุธใดก็ไม่สามารถสู้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ เขาตะโกนสุดเสียงอย่างสิ้นหวัง ร่างกายสั่นเทิ้มเหมือนคนใกล้ตาย และทันใดนั้นเอง ภาพนิมิตก็แทรกเข้ามาในห้วงสติของเขา
ภาคินเห็นภาพตนเองยืนกลางป่า ร่างถูกกระสุนจากทหารเขมรหลายสิบที่ยืนเรียงแถวตรงหน้า ยิงกราดเข้ามาจนพรุน เลือดสาดเป็นทางยาว แขนขาขาดกระเด็น ร่างของเขาล้มลงเหมือนผ้าขี้ริ้ว เสียงกรีดร้องของตนเองดังก้องไปทั่วป่า ภาพนั้นสมจริงราวกับเขาได้ตายไปแล้วจริงๆ แต่ในขณะเดียวกัน ในเงามืดข้างหลังก็ปรากฏร่างหนึ่งขึ้นมา มันคือทหารเขมรในชุดเก่า ขาดรุ่งริ่ง เต็มไปด้วยเลือด แต่ใบหน้ากลับนิ่งสงบไม่โกรธแค้นเหมือนพวกอื่น ร่างนั้นเดินเข้ามาแล้วหยุดยืนบังภาคินไว้ ปืนทุกกระบอกที่ยิงเข้ามา กลับเจาะทะลุร่างวิญญาณนั้นแทน กระสุนแต่ละนัดพุ่งผ่านร่างทหารผีไป เหมือนเจาะทะลุอากาศ แต่ไม่มีแม้แต่หนึ่งนัดที่สัมผัสตัวเขาได้ ทำไม ภาคินพึมพำ ร่างกายสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกโพลง ทหารเขมรผู้นั้นหันมามองเขาเพียงแวบเดียว แววตาว่างเปล่าแต่กลับแฝงด้วยบางสิ่ง เหมือนเป็นความสงสาร หรือคำเตือนบางอย่างที่ไม่มีเสียงพูดออกมา หลังจากนั้นทุกอย่างก็เลือนหายไป ภาคินรู้สึกเหมือนแรงมหาศาลผลักร่างของเขาล้มลง ความมืดโถมทับเข้ามา เขาสลบไปโดยไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมง เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก็พบว่าตนเองนอนอยู่ริมชายป่า ลำตัวเต็มไปด้วยเลือดที่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร แขนขาอ่อนแรงแทบขยับไม่ได้ แต่สิ่งที่น่าประหลาดคือเขายังหายใจอยู่ ทั้งที่ในความทรงจำเมื่อครู่ เขาเห็นตัวเองถูกยิงพรุนจนไม่ควรเหลือชีวิต เขาคลานออกจากป่ามาทีละน้อย จนกระทั่งเห็นแสงไฟจากหมู่บ้านชายแดน
และสุดท้ายก็หมดแรงล้มลงตรงทางเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนรีบออกมาช่วย เมื่อเห็นเป็นทหารที่รอดกลับมาเพียงคนเดียว พวกเขาต่างพากันตกใจและสงสาร แต่ภาคินกลับนอนนิ่ง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว
ในหัวเข่ายังวนเวียนด้วยคำถามเดิม ใครกันแน่คือทหารเขมรที่ช่วยเขา และเพราะอะไรจึงปล่อยให้เขามีชีวิตรอด ในขณะที่เพื่อนร่วมรบต้องตายทั้งหมด ร้อยโทภาคิน นอนซมอยู่ในบ้านพักของชาวบ้านหลายวัน ร่างกายเขาบอบช้ำเต็มไปด้วยบาดแผล แต่สิ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวดยิ่งกว่า ก็คือภาพเหตุการณ์ที่วนเวียนไม่หาย เพื่อนร่วมกองร้อยที่ตายอย่างสยดสยอง เสียงกรีดร้อง และที่สำคัญที่สุด เงาของทหารเขมรที่ยืนขวางกระสุนให้เขา ความสงสัยกัดกินใจทุกขณะ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เขาตัดสินใจเดินโซซัดโซเซ ไปยังวัดกลางหมู่บ้าน เพื่อปรึกษาหลวงพ่อผู้สูงอายุ ซึ่งชาวบ้านต่างเคารพนับถือในวิชาและญาณสมาธิ หลวงพ่อครับ ผมอยากรู้ครับว่าทำไมผมถึงรอดมาทั้งที่เพื่อนทุกคนตายหมด ภาคินเอ่ยเสียงสั่นขณะกราบลงตรงหน้า หลวงพ่อเหลือบตามองเพียงแวบเดียว ก่อนพยักหน้าช้าๆ แล้วพาภาคินไปนั่งยังศาลาไม้เงียบสงัด ท่านหลับตาเข้าสมาธิ ร่างกายสงบนิ่ง จนเหมือนรูปปั้น ท่ามกลางบรรยากาศเงียบงันที่มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหว ไม่นานนัก หลวงพ่อเอ่ยเสียงต่ำออกมา โยมเอ๋ยสิ่งที่โยมพบเจอ หาใช่เรื่องบังเอิญไม่ วิญญาณที่ช่วยโยมไว้ หาใช่เพราะความเมตตา แต่เป็นเพราะกรรมเก่าที่ผูกโยมไว้กับเขามานับร้อยปี ภาคินตัวสั่นเครือ ความสงสัยก่อตัวหนักอึ้งในอก เขารีบถามทันที กรรมอะไรครับหลวงพ่อ ทำไมเขาถึงช่วยผม ทั้งที่น่าจะฆ่าผมเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆ
หลวงพ่อไม่ตอบทันที หากแต่หลับตานิ่งอีกครั้ง ก่อนเอ่ยช้าๆ น้ำเสียงแผ่ว แต่ก้องกังวานในใจภาคิน ในอดีต บรรพบุรุษของโยม กับเขาเคยเป็นศัตรูที่รบพุ่งกันมาหลายต่อหลายสนามรบ แต่ในสนามรบครั้งหนึ่ง เขาผู้นั้นได้ลอบยิงบรรพบุรุษของโยมจากด้านหลัง เสียงท่านขาดหายไปครู่หนึ่ง ภาคินเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก การกระทำเช่นนั้นไม่ใช่วิสัยของนักรบ ไม่ใช่เกียรติของชายชาตินักสู้ บรรพบุรุษของโยมก่อนสิ้นใจ ได้จ้องหน้าเขาเขม็ง พร้อมทั้งชี้หน้าสาปแช่งด้วยความเคียดแค้น หลวงพ่อหยุดคำพูดไว้เพียงนั้น ภาคินหอบหายใจถี่ มือกำแน่นสั่นสะท้าน ภาพเหตุการณ์เก่าเหมือนฉายวาบในหัว เขาเห็นสนามรบโบราณเต็มไปด้วยเลือด เสียงดาบประทักคันดังระงม และภาพชายคนหนึ่งถูกยิงจากด้านหลัง ล้มลงช้าๆ ก่อนที่ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความอาฆาตจะเบิกกว้าง จ้องมองไปยังผู้ลอบยิง แล้วชี้หน้าสาปแช่งด้วยเสียงที่ดังก้องไม่สิ้นสุด ชาตินี้หรือชาติใด ข้าและเอ็ง จะต้องเจอกัน จะต้องผูกพันด้วยเลือดไม่รู้สิ้นสุด เสียงหลวงพ่อเอ่ยช้าๆ แต่ก้องกังวานในใจภาคิน บรรพบุรุษของโยมถูกยิงจากด้านหลังกำลังจะสิ้นใจ เลือดนองเต็มพื้น เขาได้ชี้หน้าสาปแช่งทหารเขมรคนนั้นว่า กูขอสาปแช่งมึง อย่าให้วิญญาณได้ไปผุดไปเกิด จนกว่ามึงจะตอบแทนกับสายเลือดกูอย่างสาสม ภาคินตัวชา ขนลุกซู่ทั่วร่างเมื่อได้ยินถ้อยคำสาปแช่งที่หลวงพ่อเอ่ยออกมา ราวกับเสียงนั้นดังมาจากในหัวของเขาเอง หลวงพ่อหยุดครู่หนึ่งก่อนเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นั่นแหละโยม คำสาปนั้นคือเหตุผลที่ทหารเขมรผู้นั้นยังไม่ไปไหน ยังคงติดค้างอยู่ในวังวนกรรม รอวันที่จะชำระหนี้เลือด และเมื่อโยมตกอยู่ท่ามกลางความตาย คำสาปนั้นเองที่ทำให้เขาต้องยืนขวางกระสุนแทนโยม
ภาคินเม้มปากแน่น ใจเต้นแรงอย่างไม่เป็นสัม แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้น เขาก็ไม่น่าจะช่วยผมสิครับหลวงพ่อ เขาน่าจะฆ่าผมเหมือนคนอื่นๆ หลวงพ่อส่ายหน้าช้าๆ กรรมมันซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจง่ายๆ สิ่งที่โยมต้องรู้ก็คือ เขายังฆ่าโยมไม่ได้ เพราะคำสาปนั้นยังไม่สิ้น แต่ท่านหยุดไปชั่วครู่ ดวงตาแก่ชราลืมขึ้นเล็กน้อย แววตาเต็มไปด้วยความเวทนา ก่อนที่บรรพบุรุษโยมจะสิ้นใจ เขาไม่ได้จากไปเฉยๆ หากแต่ได้ควักปืนพกที่เหน็บข้างตัว แล้วยิงสวนเข้าไปที่หน้าอกของทหารเขมรผู้นั้น หลวงพ่อหลับตา แล้วเอ่ยเสียงช้าเหมือนกับกำลังท่องคำสาปตามที่เคยได้ยินมา กูก็จะสาปมึงเหมือนกัน ไม่ให้เลือดมึงและลูกหลานได้พ้นคำสาปนี้ จนกว่าจะชดใช้จนหมดสิ้น เสียงนั้นดังสะท้อนอยู่ในหูภาคิน ดวงตาเขาเบิกกว้าง ความหนาวเย็นไหลบ่าขึ้นมาตามสันหลัง จนเหงื่อกาฬแตกพรั่งพรู
หมายความว่าทั้งผมและเขา ภาคินพึมพำเสียงสั่น หลวงพ่อพยักหน้าช้าๆ ใช่โยม ทั้งสองฝ่ายต่างผูกสาปต่อกันไว้ กรรมนี้จึงมัดวิญญาณทั้งสองสายเลือดให้เวียนมาพบเจอกันเรื่อยไป โยมจึงรอดมาในครั้งนี้ แต่ความรอดของโยมมิใช่เพราะบุญ หากแต่เป็นเพราะหนี้กรรมยังไม่ถูกชำระตั้งหาก ภาคินนั่งนิ่ง เหมือนถูกดึงวิญญาณออกไป หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด ความจริงที่ได้ยินเหมือนยิ่งกว่าฝันร้าย เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมในค่ำคืนนั้น ทหารเขมรผู้นั้นถึงมองเขาด้วยสายตาแปลกประหลาด ไม่ใช่แค่ความอาฆาต แต่มันคือสายตาของผู้ที่ถูกผูกมัดร่วมกับโชคชะตา
แต่สิ่งที่ทำให้เขาหนาวสะท้านยิ่งกว่าก็คือ หากคำสาปยังคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย เช่นนั้น นี่อาจไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ที่เขาจะได้พบกับทหารเขมรวิญญาณนั้น แล้วผมควรทำยังไงดีครับหลวงพ่อ ภาคินถามเสียงสั่นราวกับเด็กหลงทาง หลวงพ่อหลับตาช้าๆ ก่อนตอบด้วยเสียงเบา ราวกับลมกระซิบ มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะไปชี้ทางในเรื่องกรรม ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตนเอง หากโยมมีบุญ โยมก็จะหาทางสลัดบ่วงนี้ไปได้ แต่หากบุญไม่ถึง กรรมก็จะตามทวงคืนไม่ว่ายังไง ภาคินได้ยินแล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับอก เขาก้มกราบ3 ครั้ง ก่อนเอ่ยคำลาหลวงพ่อด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกังวล ค่ำคืนนั้น เขากลับมานอนที่บ้านพักชาวบ้านอีกครั้ง เหนื่อยกายแต่ใจกลับตื่นอยู่ตลอดเวลา พยายามจะข่มตาหลับ แต่ภาพเหตุการณ์ในป่ากลับวนเวียนรบกวนไม่หยุด จนในที่สุด ความอ่อนล้าก็พาเขาหลับไหลไปโดยไม่รู้ตัว ภาคินสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางความมืด แต่คราวนี้ไม่ใช่โลกจริง หากเป็นความฝันที่ชัดเจนเสียยิ่งกว่าความจริง เขายืนอยู่กลางสนามรบเก่า เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและซากศพที่เกลื่อนกลาด เสียงปืนดังสนั่นไกลๆ ประกอบกับเสียงร้องโหยหวนของทหารที่บาดเจ็บ ท่ามกลางหมอกควันสีแดงคล้ำ มีร่างหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ เป็นเขา ทหารเขมรคนนั้น ใบหน้าซีดขาวเต็มไปด้วยบาดแผลเก่า เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เลือดไหลซึมไม่หยุด แต่ดวงตากลับมืดลึกเหมือนบ่อเหว เขายืนตรงหน้าภาคิน แววตาจับจ้องนิ่งแล้วเอ่ยด้วยเสียงต่ำ ทุ้ม และสั่นสะท้านไปทั่วร่าง กูช่วยมึงไว้แล้ว
ภาคินตัวชาเหมือนถูกตรึงกับพื้น หายใจติดขัด ดวงตาไม่กล้ากระพริบ วิญญาณทหารเขมรก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว ก่อนที่ริมฝีปากแตกเลอะเลือด จะเอ่ยต่อด้วยเสียงดำก้อง ถึงเวลา ที่มึงต้องช่วยกูบ้าง เสียงนั้นกระแทกหัวใจภาคินเหมือนค้อนทุบ สองหูอื้ออึงไปหมด ภาพตรงหน้าสั่นไหวอย่างรุนแรง ศพมากมายที่กองอยู่รอบๆเริ่มขยับไหว ลุกขึ้นทีละร่าง เสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังก้อง เสียงกรีดร้องดังแผดลั่นทั่วทุกทิศ ภาคินตะโกนลั่นด้วยความหวาดกลัว แต่เสียงตะโกนกลับหายไปในอากาศ ร่างของวิญญาณทหารเขมร ยื่นมือสั่นๆที่เต็มไปด้วยเลือดมาตรงหน้า ภาคินไม่กล้าขยับหนี แม้แต่จะหันหลังยังทำไม่ได้ มึงต้องช่วยกู เสียงนั้นดังก้องสะท้อนอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งความมืดถาโถมเข้ามาอีกครั้ง ภาคินสะดุ้งตื่นขึ้นจริงๆ คราวนี้ เขานอนหอบเหงื่อท่วมตัว ใบหน้าซีดเผือด แต่เสียงนั้นยังคงดังวนเวียนอยู่ในหัวเขาเหมือนจริง ถึงเวลามึงต้องช่วยกูบ้าง หลังจากคืนที่ถูกวิญญาณทหารเขมรเข้าฝัน หลวงโทภาคินก็แทบไม่เป็นอันหลับอันนอน ใบหน้าเขาซูบซีด ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนแบกก้อนหินหนักทับไว้ในอก เสียงทำพูด ถึงเวลามึงต้องช่วยกูบ้าง ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวไม่ยอมจาง คืนนั้น เขาพยายามนั่งภาวนาตามที่หลวงพ่อเคยสอน แต่จิตกลับไม่สงบ ไม่ทันไร ภาพตรงหน้าก็เลือนหายไป และภาพนิมิตใหม่ก็ก่อขึ้นแทนที่
เขาเห็นบ้านไม้เก่าทรุดโทรมกลางทุ่งร้าง แสงไฟตะเกียงริบหรี่ สะท้อนกับผนังที่ผุพัง บรรยากาศเงียบวังเวงผิดธรรมชาติ ภาคินก้าวเข้าไปช้าๆ และสิ่งที่เห็นก็ทำให้หัวใจหยุดเต้น ภายในบ้านมีร่างหนึ่งนั่งก้มอยู่บนเก้าอี้ไม้ ร่างนั้นเล็กแคระแกร็น ผิวหนังแห้งติดกระดูก และเมื่อแสงสว่างสาดกระทบ เขาก็เห็นว่า แท้จริงแล้วมันคือโครงกระดูกหญิงชรา ที่นั่งนิ่งอยู่ ราวกับรอใครบางคนมานานแสนนาน กลิ่นเน่าคร่ำคราโชยออกมาจากบ้านจนแทบขาดใจ ภาคินยกมือขึ้นปิดจมูก แต่ยังไม่ทันก้าวถอยหลัง เงาดำก็ปรากฏขึ้นตรงมุมบ้าน คือวิญญาณทหารเขมรผู้นั้น เขาเดินโซซัดโซเซเข้ามาหา ใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยกระสุนเก่า เลือดซึมออกไม่หยุด ทว่าดวงตากลับเศร้าหมองมากกว่าดุร้าย เสียงแหบพร่าเอ่ยออกมาช้าๆ กูไม่เคยกลับไปดูแม่ กูตายในสนามรบ ปล่อยให้แม่ ตายอยู่ลำพังในบ้านหลังนี้ เสียงสะอื้นโหยหวนแทรกเข้ามาในคำพูดนั้น ก่อนที่วิญญาณทหารเขมรจะก้มลงกราบโครงกระดูกหญิงชรา ภาพนั้นแทงทะลุหัวใจภาคินอย่างรุนแรง เงานั้นหันมามองเขาอีกครั้ง ริมฝีปากแตกเลอะเลือดขยับช้าๆ ช่วยกู จัดงานศพให้แม่กู ให้เธอได้ไปสู่สุคติ แล้วกูจะถือว่า บ่วงกรรมที่มัดมึงกับกู สิ้นลง สิ้นคำพูด ร่างวิญญาณก็หายวับไปพร้อมกับบ้านไม้เก่า ทิ้งไว้เพียงความมืดว่างเปล่า
เช้าวันรุ่งขึ้น ภาคินตัดสินใจทันทีโดยไม่ลังเล เขารู้ว่าถ้าปล่อยไว้นาน บ่วงกรรมนี้อาจตามมารังควานไม่รู้จบ เขาจึงเตรียมใจออกเดินทางสู่แดนต้องห้าม ชายแดนเต็มไปด้วยเสียงปืน เสียงเหล็กกระทบกัน และความตึงเครียดที่ไม่สิ้นสุด แต่แปลกประหลาดนัก ทุกย่างก้าวที่ภาคินเดินผ่านนั้น เหมือนมีม่านหมอกบางๆ ปกคลุมรอบตัว ทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่หลายจุด กลับหันเหสายตาไปทางอื่น มองผ่านเขาเหมือนเขาไร้ตัวตน ภาคินเข้าใจได้ทันที ผีทหารเขมรผู้นั้นกำลังบังตาให้เขา เขาฝ่าดงกระสุนไปโดยไม่แม้แต่รอยขีดข่วน จนในที่สุดก็ไปถึงบ้านไม้ร้างหลังเดียวกับที่เห็นในนิมิต บ้านที่เต็มไปด้วยความเงียบงัน และบรรยากาศโศกเศร้า ภายในบ้าน โครงกระดูกของหญิงชรา นั่งพิงอยู่บนเก้าอี้เก่าๆ ผ้าถุงขาดรุ่งริ่งยังพันติดกระดูกสะโพก กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นเน่าหืนชวนคลื่นไส้ แต่ภาคินไม่ถอย เขาจุดธูปจุดเทียน นำดอกไม้ป่าและน้ำสะอาดที่หามาได้มาวางให้ แล้วทำพิธีศพตามวิธีที่หลวงพ่อเคยสอน เสียงสวดมนต์ที่เขาเอ่ยออกมานั้น สั่นเครือแต่จริงใจทุกถ้อยคำ เมื่อพิธีเสร็จสิ้น ลมแรงก็พัดผ่าน ราวกับโลกเงียบสงบลงในทันที เงาร่างทหารเขมรค่อยๆ ปรากฏตรงหน้าภาคิน ใบหน้าที่เคยดุร้าย กลับดูอ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัด เขายกมือไหว้ภาคิน ดวงตาเอ่อคลอด้วยน้ำตา ขอบใจนะพ่อหนุ่ม ที่ช่วยให้แม่กูไปสู่สุคติ เสียงนั้นแหบพร้าแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ
ก่อนที่ร่างวิญญาณจะค่อยๆเลือนหาย เขาหันมาสบตาภาคินเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเอ่ยว่า กูขอประกาศยุติคำสาปแห่งบ่วงกรรมนี้เสีย ขอให้ชีวิตมึงพบแต่สิ่งที่เจริญรุ่งเรือง ทันใดนั้น ลมสงบลงอย่างน่าประหลาด บ้านไม้ที่เคยวังเวงกลับดูสว่างไสวราวกับถูกชำระล้าง ภาคินรู้สึกว่าภาระหนักที่แบกอยู่ในใจมาตลอดได้ถูกปลดออกไปแล้ว เขาก้มลงกราบโครงกระดูกหญิงชราอีกครั้งด้วยความเคารพ ก่อนจะหันหลังกลับบ้าน หลังจากกลับมาถึงบ้านภาคินก็เหมือนคนที่แบกภาระหนักออกไปจากชีวิตได้แล้ว เขาใช้ชีวิตท่ามกลางเสียงสรรเสริญ และความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เลื่อนยศขึ้นหลายขั้นอย่างรวดเร็ว จนผู้คนรอบข้างต่างสงสัยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ในใจของเขาก็ยังคงจดจำคำพูดสุดท้ายของวิญญาณทหารเขมรคนนั้น คำสาปถูกยกเลิกแล้ว แต่บางทีอำนาจของดวงวิญญาณ ก็อาจจะยังเฝ้ามองและส่งผลอยู่ในเงามืด